สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ทั้งพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ชาวส่องชาวสปป.ลาวนะคะ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาดูนะคะ ครั้งแรกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีนะคะ จะมาทำคลิปเป็น Love Story Random นะคะ episode ที่ น่าจะเป็น 6 หรือ 7 <laughs> นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าความรักของเรื่องราวความรักที่จะปรากฏขึ้นในคลิปนี้ เรื่องราวที่ไพ่จะเป็นผู้ออกคำทำนายนะคะ จะเป็นเรื่องราวแบบไหนอย่างไรสถานะไหนนะคะ คนโสดมีคู่หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวมาเช็คพลังงานก่อนนะคะ <laughs> พลังงาน ของฝั่งกองที่1 Judgment นะคะ มีเรื่องราวอาจจะเป็นเรื่องของ พรหมลิขิตเรื่องของปาฏิหาริย์โชคชะตาที่พาให้คุณสองคนมาพบกันนะคะ ลองมาดูนะคะว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรอย่างไรนะคะ ขอดูนะคะว่า ไพ่ช่วยบอกตัวตนสถานะของคุณนะคะ หรือว่าคนรักของคุณในตอนนี้หน่อย คุณเป็น อัศวินไม้เท้าค่ะ ว้าว <laughs> อัศวินไม้เท้านะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าแล้วอัศวินไม้เท้านะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เป็นอัศวินไม้เท้าเป็นได้นะคะ ทั้งคนที่กำลัง ศึกษาอยู่แล้วก็คนที่ทำงานแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเขาเรียกว่าตั้งใจ มุ่งมั่นในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเรียนคุณก็เรียนอย่างมีเป้าหมาย ไม่ว่าคุณจะทำงาน คุณก็พยายามตั้งเป้าหมายมองหาถึงความสำเร็จตรงนั้นนะคะ เป็นคนที่พร้อมลุย พร้อมสู้ <laughs> พร้อมเจองานหนักนะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าขยัน แล้วก็มีความรับผิดชอบที่ดีนะคะ มีการทำงานอย่างมีเป้าหมาย มีการวางแผนนะคะ นี่คืออัศวินไม้เท้านะ ลักษณะเหมือนเป็นคนที่มีไฟอยู่ในตัวนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่แต่คุณกับ แบบมีไฟอะนะคะ คุณไม่หมดไฟ <laughs> คุณมีกำลังใจที่ดีในตัวของคุณเองนะคะ คุณมีเป้าหมายชีวิตหรือมี แรงบันดาลใจอะไรบางอย่างนะ เป็นคนที่เก่งหลายด้านนะคะ ตรงนี้นะ เป็นคนที่สนใจนะคะ ทั้งในเรื่องของศาสตร์ใหม่ๆ ในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ ศาสตร์ทางจิตวิญญาณความดีงามตรงนี้คุณก็มีความสนใจด้วยนะคะเป็นคนที่ทันสมัยแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะความเป็นอัศวินไม้เท้านะคะหัวสมัยใหม่ความคิดเปิดกว้างนะคะมีความคิดที่ยืดหยุ่นแล้วก็รับฟังคนอื่นมีความเป็นผู้นำนะคะ ดูดีมากเลยนะคะตรงนี้ <laughs> มาดูเรื่องราวความรักของคุณหน่อยนะคะ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง Strength นะคะ ขออีก2ใบ The World อ้าว <laughs> และ1ดาบนะคะ เหมือนกับว่าเรื่องราวในชีวิตของคุณตอนนี้นะคะคุณมีความเกี่ยวข้องอะไรกับต่างประเทศหรือเปล่านะคะคุณอาจจะได้เรียนในหลักสูตรอินเตอร์นะคะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของภาษา เรียนเกี่ยวกับ สาขาอะไรที่ทำงานติดต่อเกี่ยวกับต่างประเทศกฎหมายระหว่างประเทศนะคะ การสื่อสารมวลชนหรือว่าการค้าระหว่างประเทศธุรกิจระหว่างประเทศอารมณ์แบบนี้นะคะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับต่างประเทศอยู่นะคะคุณมีเป้าหมายด้วยนะคะ1ดาบนะหรือว่าตัวคุณเองอ่ะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจว่าอยากไปเรียนต่อต่างประเทศอยากไปทำงานที่ต่างประเทศอยากไปทำงานอะไรที่เกี่ยวกับบริษัทต่างประเทศหรือว่าอยากไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศหรือณเวลานี้คุณใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็ได้นะคะนะ Strength คุณเข้มแข็งมากๆนะคะถ้าณเวลานี้คุณใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศแล้วหรือคุณมีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศแล้วคุณน่ะตั้งใจทำในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นมาตลอดความฝันของคุณนะคะที่จะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนไปอะไรอ่ะ ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะคุณพยายามทำฝันของคุณให้เป็นจริงนะคะ Strength ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใครที่กำลังเริ่มต้นความฝันนะอาจารย์รู้สึกว่าคุณกำลังพยายามอยู่แล้วคุณกำลังตั้งเป้าหมายนะคะว่าคุณจะทำยังไงถึงจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศได้ไปเรียนต่อต่างประเทศจะขอทุนยังไงหรือแม้แต่บางคนอาจจะคิดนะคะถ้ามีแฟนสายฝอ <laughs> สายฝอนะคะ เราจะได้ไปอยู่ต่างประเทศไหมจะฝอไหนดีฝอฝั่งยุโรปฝอฝั่งอเมริกา <laughs> นะคะอารมณ์ประมาณนี้นะอยากไปอยู่ต่างประเทศนะถ้าเกิดว่า มีความ crazy มีความคลั่งไคล้นะคะในหนุ่มฝรั่งนะคะก็อาจจะมีลักษณะของการให้ มีคนที่พาเราไปนะคะช่วยเราไปแฟนของเราพาเราไปอยู่ต่างประเทศนะคะนอกเหนือจากการคิดที่จะไปเรียนต่อหรือการไปทำงานต่างประเทศด้วยตนเองนะคะหรือบางคนอาจจะอยากไป work and travel นะคะเป็นอารมณ์แบบอยากไปเรียนรู้ประสบการณ์ไปทำงานได้เงินด้วยไปฝึกงานด้วยนะคะได้เครดิตในการแบบ ในการการันตีว่าเราได้ไป เรียนรู้นะคะสามารถทำงานใช้ชีวิตในต่างแดนได้ work and travel ตัวนี้นะคะ ดูสิว่าจะสายอะไรสายฝอ <laughs> หรือสายอะไรนะคะ เรามาตามกันต่อดีกว่านะคะ น่าสนุกจังเลย <laughs> โชคชะตาจะนำพาคุณไปอยู่ต่างประเทศหรือเปล่านะคะ อ้าว The World ขึ้นไปเลยนะคะ โชคชะตาจะนำพา อัศวินไม้เท้าคนนี้ไปอยู่ต่างประเทศหรือเปล่า แต่เขามุ่งมั่นนะคะ เราก็อยากที่จะทำความฝันตรงนี้ให้เป็นจริงนะคะ หรือถ้าใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วนะ น่าจะแบบอยากมีความสำเร็จอะไรบางอย่างในการที่คุณจะสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ที่ต่างประเทศตรงนี้ นะคะ นะ เพราะนั้นใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณน่าจะมีความฝันอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือว่าอยากมีชื่อเสียงโด่งดัง ทำ TikTok ทำ YouTuber แล้วมีคนได้รู้จักนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะ มีคนรู้จักทั่วโลกอะไรแบบนี้ก็ได้ นะคะ อันนี้อาจารย์จะแปลให้กว้างหน่อยนะคะ เพราะว่าคนที่ดูตรงนี้จะหลากหลายนะคะ เป็นดวงของคนโดยรวมนะ ต้องดูว่าของคุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับต่างประเทศในด้านไหนอะไรอย่างไร หรือว่าเคยมีความฝันนะคะ อยากจะไปท่องเที่ยวนะคะ อยากจะไปแบบ ดูว่าต่างประเทศมันเป็นยังไงนะคะ ไปเปิดโลกทัศน์ของตนเองตรงนี้ก็ได้นะคะ จะมีโอกาสอย่างไรนะคะ ในการเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ Empress เข้ามาไพ่ของราชินี Death ว้าว <laughs> Empress กับ Death เข้ามานะคะ คุณเนี่ยอาจจะได้เจอคู่ครองที่เป็นสายฝอจริงๆนะ ดูสิ มีไพ่ของราชินี การมีคู่นะคะ คู่ Death ก็คือคู่ที่มาจากต่างประเทศ คู่ชาวต่างชาตินะคะ คู่ของคุณเป็นชาวต่างชาติ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายชาวต่างชาตินะคะ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพิ่งจบกับความสัมพันธ์มามองหาความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ว้าว <laughs> เริ่มเห็นทางแล้วนะคะ สายฝอก็มีโอกาสแล้วนะคะ ขอตามเรื่องอีกหน่อย ขอตามเรื่องอีกหน่อย อัศวินไม้เท้าของเรา เป็นอัศวินผู้หญิงก็ได้นะคะ หรือเป็นอัศวินผู้ชายก็ได้นะคะ ที่มีความฝันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศตรงนี้นะคะ Magician ว้าว เกี่ยวข้องกับต่างประเทศจริงด้วยนะคะ สายฝอมาแรง 5ไม้เท้า มี9ดาบ มี4ถ้วยค่ะ มี10ถ้วยนะคะ เหมือนกับว่า คนที่คุณฝันไว้นะคะ เขาเป็น magician นะคะ เขาเป็น magician เขาเป็นคนที่เก่งมาก เขาเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ เป็นคนที่มีความสามารถรอบรู้ เป็นคนที่ฉลาด อาจจะทำงานได้หลายอย่างนะคะ งานที่เขาทำอาจจะเป็นลักษณะของงานที่ใช้ความสามารถเฉพาะทางนะคะ เป็นครูอาจารย์ที่เก่ง เป็นหมอที่เก่งเฉพาะทาง เป็นช่าง เป็นวิศวกรที่เก่งเฉพาะทางนะคะ หรือเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่ง หรือว่ามีความสามารถหลายอย่างนะคะ เก่งหาตัวจับได้ยากนะคะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงนี้เขาเจอปัญหาหนักเลยนะคะ อาจจะทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานความขัดแย้งในเรื่องหน้าที่การงาน หรือในเรื่องของชีวิตรักก็ได้นะคะ เหมือนกับว่า ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ magician คนนี้นะคะ เหมือนเขากำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับความขัดแย้งในชีวิตของเขานะคะ เป็นปัญหาที่ทำให้เขาเครียดมากๆนะคะ หรือเป็นปัญหาความขัดแย้งกับคนรักนะคะ ความรักที่กำลังมีปัญหาหนักเลยนะคะ ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะทะเลาะกันรุนแรงก็ได้มาทั้ง9ดาบ แล้วก็มาทั้ง5ไม้เท้านะคะ เหมือนความสัมพันธ์มันจะไปต่อไม่ได้อะนะคะ สี่ถ้วย เหมือนกับว่าเขาหยุดนะคะ อุ้ย เขาหยุดในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ สี่ถ้วย ความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาหวังนะคะ ตอนแรกเขารู้สึกว่าถ้าเขาแต่งงานเนี่ยนะคะ มันจะมีความสุข แต่เอาจริงก็คือเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เลยอะนะคะ ตรงนี้กับชีวิตการแต่งงานของเขานะคะ อ่ะ มาดูซิว่าแล้วเป็นอย่างไรต่อนะคะ อ่ะ Magician มานะคะ คู่กัน แล้วเป็นอย่างไรต่อ 6ดาบ เหมือนเขาหยุดนะคะ เขาหยุดกับความสัมพันธ์ตรงนี้ เขา อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะ แยกกันอยู่นะคะ 6ดาบแยกกันอยู่ พักกายพักใจ เพราะอยู่ด้วยกันแล้วปัญหามันเยอะเหลือเกินนะคะ แยกกันอยู่กับคนรักของเขานะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ต่างคนต่างอยู่อะไรแบบนี้นะคะ 6ดาบนะ แต่ว่าเหมือนกับยังไม่ได้เคลียร์กันหรือเปล่านะคะ อ่ะ ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ เขาน่าจะมาเจอคุณแล้วนะคะ เขาแยกกันอยู่กับแฟน แล้วมี lover ขึ้นมา ขอดูนิดนึงนะคะ มีเรื่องราวอะไรต่อ ราชินีเหรียญนะคะ สองถ้วย The Star เด็กถือไม้เท้า Chariot ค่ะ หกเหรียญ สามดาบนะคะ เด็กถือถ้วย อัศวินถ้วยนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเขาเนี่ยนะคะ ได้มีโอกาสมาเจอคุณนะคะ ผ่านการแนะนำของเพื่อน ผ่านคนรู้จักหรือว่าผ่านโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ตรงนี้ เมื่อเขาเจอคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ ราชินีเหรียญ คุณคือคนที่ฉลาด คุณคือคนที่เหมือนกับรู้จักวางแผนชีวิตนะคะ คุณมีรสนิยมที่ดีแต่งตัวดีแล้วก็ถูกใจเขามากๆนะคะ คุณเป็นสไตล์ที่เขาชอบเลยนะคะ lover นะ ส่วนคุณเป็นยังไง คุณก็เป็นสองถ้วย <laughs> ว้าว คุณก็ถูกใจเขามากๆเลยนะคะ คุณรู้สึกเขาอะมีความโดดเด่น เขาเป็นคนที่แบบดูดีมากๆนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับอยู่ในความฝันของคุณเลย The Star เห็นไหมคะ หรือเขาแบบเป็นคนที่ อาจจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในวงการอะไรของเขาตรงนี้ก็ได้ แล้วคุณมีโอกาสได้พบแล้วเขาสนใจคุณ แล้วคุณก็รู้สึกปิ๊งเขาเช่นกันนะคะ ต่างคนต่างปิ๊งกันนะคะ ว้าวนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเรียนรู้อะไรจากเขานะ ในเรื่องของการทำงานหรือเรื่องประสบการณ์ชีวิตอะไรที่ผ่านๆมานะคะ ส่วนเขาเองเป็นยังไงนะคะ เขาเองก็ เหมือนกับเป็น Chariot นะคะ คือเต็มที่กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเขารักคุณนะ แล้วเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่เปิดเผยตรงไปตรงมานะคะ เมื่อเขารักคุณเนี่ยเขาไม่รีรอเลยที่จะบอกถึงความรู้สึกแบบนี้ให้คุณได้รู้นะคะ เห็นไหมคะ 6เหรียญเปิดเผยความในใจมอบสิ่งดีๆให้นะคะ หรือซื้อของกำนันซื้ออะไรแบบให้คุณแบบถูกใจอะนะคะ แล้วณตรงนี้นะคะสำหรับปัญหาที่มันยังคาราคาซังของเขาเนี่ยกับความสัมพันธ์ครั้งเดิมเนี่ย เขากำลังพยายามนะคะ ที่จะกลับไปพูดคุยกับคนเก่าของเขานะคะ พยายามที่จะหาทางออกตรงนี้เพื่อที่จะได้ มีอิสระนะคะ เพื่อที่ได้แบบเป็นสถานะโสดนะคะ เป็นอัศวินถ้วยที่มาได้ มอบความรักนะคะให้กับคุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะเขากำลังอยากที่จะกลับไปเคลียร์อยู่นะคะว้าวเลยนะคะสำหรับเรื่องราวความรักตรงนี้นะ อ่ะ ไพ่เยอะมากเลยอาจารย์จะเถิบไพ่เถิบนะคะ เถิบไปก่อนนะคะ มาดูว่า แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะคะ ฝั่งของคุณจะเป็นอย่างไรอ่ะดูฝั่งของคุณบ้างดีกว่านะคะ ฝั่งของ เมจิกเชียน <laughs> ชัดเจนตรงประเด็นคุณก็ชอบเขานะคะอัศวินไม้เท้าจะเป็นยังไงต่อเรื่องราว โอ้ยรักกันหวานแหววนะคะเป็นความรักที่สวีทกันมาก The Lover ก็ขึ้นในฝั่งของคุณด้วยนะคะไหน Lover อ่ะคุณก็รักเขานะคะ เขาก็รักคุณนะคะ รักกันหวานมากเลยนะคะ โอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ นะจะเป็นยังไงบ้างอาจารย์ขอดูต่อนะคะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ว้าว The Sun เขาจะเคลียร์กับคนรักเก่าของเขาสำเร็จนะคะเขาจะมาขอคุณแต่งงานเขาจะพาคุณไปอยู่ที่เดียวกันกับเขานะคะไปอยู่ที่ต่างประเทศว้าว สำหรับชาว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอัศวินไม้เท้านะคะถ้าคุณเป็นสายฝอ คุณจะได้มีแฟนฝรั่งคุณจะได้แต่งงานไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะคุณเปลี่ยนชีวิตของคุณใหม่หมดเลยอะนะคะชีวิตของคุณมีแต่ความสดใสเป็น The Sun พลังของ The Sun นะคะคุณเปลี่ยนชีวิตใหม่เลยชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะคุณจะมีทุกอย่างที่คุณฝันไว้นะคะคุณน่าจะได้ไปอยู่ในประเทศที่ดีด้วยนะคะ นะไปแต่งงานไปมีลูก <laughs> นะคะมีลูกครึ่งน่ารักด้วยโอ้โห นะคะน่ารักมากๆจบดีมากๆเลยนะเพราะนั้นจบด้วย The Sun อาจารย์รู้สึกว่ามันโอเคแล้วอะนะคะ <laughs> มันไม่ต้องถามอะไรต่อแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะ ดูเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะ ดูสิว่า ไพ่ Oracle นะคะจะบอกถึงเรื่องราวความรักครั้งนี้อย่างไรนะคะ สายฝอต้องมีเฮแล้วนะคะ Round and round เขาเป็นคู่ของคุณนั่นแหละนะคะอาจจะเป็นคู่ในชาติภพก่อนก็ได้นะคะที่ในที่สุดเนี่ย เห็นไหมคะ judgment มันเกิดขึ้นแล้วก็มี round and round เกิดขึ้นเป็น พรหมลิขิตของคุณจริงๆนะคะเป็นเรื่องของโชคชะตาเป็นเรื่องของพรหมลิขิตไม่ว่าเขาจะอยู่ห่างไกลสักแค่ไหนนะคะก็จะได้เดินทางมาพบกันแล้วตัวคุณเนี่ยก็เหมือนมีเซนส์นะคะคุณที่คุณรู้สึกว่า อยากที่จะเกี่ยวข้องอยากที่จะไปต่างประเทศหรืออะไรตรงนี้นะคะเป็นเพราะว่า คู่ของคุณเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย คู่ของคุณเขาอยู่ที่ต่างประเทศนั่นเองนะคะ <laughs> นะ นั้นตรงนี้มันก็เป็นเซนส์นะคะ ที่ทำให้เหมือนเรามีความผูกพันกับต่างประเทศแล้วเราก็เลยแบบ มีความนึกถึงใฝ่ถึงนะคะ มีความฝันที่ได้ไปอยู่หรือเกี่ยวข้องอะไรกับต่างประเทศตรงนี้นะคะ สายฝอ <laughs> ดีใจด้วยกับสายฝอนะคะ Thinker เห็นไหม คุณเป็นนักคิดนักวางแผนแล้วคนที่คุณเจอเนี่ย เขาเป็น magician นะคะ เขาเป็นคนที่เก่งมีความสามารถแล้วเขาก็ฉลาดในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ นะ ในสุดความรักของคุณเนี่ย ก็ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นชีวิตที่โชติช่วงชัชวาล <laughs> มีชีวิตใหม่นะคะ มันเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยนะ Time for nap คุณสบายใจได้แล้วนะคะ นอนหลับฝันดีได้แล้วนะคะ คุณจะเจอคนที่เขาเป็นที่พึ่งให้กับคุณได้นะคะ อบอุ่น รู้สึกอบอุ่นปลอดภัย รู้สึกเขาจะปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลไปต่าง ศาสนาต่างวัฒนธรรมขนาดไหนนะคะ แต่คุณก็รู้สึกว่ามั่นใจตรงนี้นะคะ ว่าเขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดีนะ เพราะต่างคนต่างก็รักกันเป็น lover กับ lover ด้วยนะคะ ขอดูอีกชุดหนึ่งนะคะ ดูซิว่าในไพ่ของชุดนี้ Nature Whisper จะบอกว่าอะไรกับ ชาวสายฝอ <laughs> บางคนอาจจะมีชีวิตตรงนี้ไปแล้วก็ได้นะคะ นะ ดูแล้วก็อาจจะยิ้มป่านนี้แบบอุ้มลูก <laughs> มีลูกครึ่งน่ารักน่ารักนะคะ อุ้มลูกมานั่งดูคลิปนี้ <laughs> อ่ะ ขอดูสิอะไร Love Matters โอ้โห เป็นข่าวดีเรื่องความรักจากแดนไกลดูสิ ไพ่รู้เห็นเป็นใจกับความรักของคุณมากเลยนะคะ เป็นโชคชะตา เป็นความรักจากฟากฟ้า เป็นความรักจากแดนไกลจริงๆนะคะ Judgment Round and Round แล้วก็ Love Matters นะคะ <laughs> คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะคะ <laughs> คุณเกิดมาเพื่อเป็นสายฝอที่แท้ทรูนะคะ ได้มีแฟนฝรั่ง ได้ไปอยู่ ในต่างแดนนะคะ ได้ไปใช้ชีวิตในที่แห่งใหม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตของคุณนะคะ ให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว Illumination นะ สิ่งที่คุณเฝ้าฝันนะคะ มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเซนส์เป็นสัมผัสพิเศษของคุณก็ได้ว่า คุณจะต้องได้ไปอยู่ต่างประเทศนะ คุณมีความรู้สึกอะไรที่มันแบบติดต่อถึงกันในเรื่องของต่างประเทศอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ ตรงนั้นน่ะมันอาจจะเป็นเซนส์อาจจะเป็นพลังอะไรที่คนรักของคุณเขาก็ส่งมาถึงคุณโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ว่าคุณสองคนน่ะเป็นคู่กันนะคะ ต่อให้ไปมีคู่มากี่คนนะ แต่ท้ายที่สุดคุณก็ต้องมาลงเอยด้วยกันนั่นแหละนะคะ นะ round and round นะคะ อ่ะ ขอดูอีกหนึ่งใบ Fresh approach นะคะ มันเป็นหนทางเลือกใหม่นะคะ ทางเดินใหม่ชีวิตใหม่ของคุณนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขนะคะ อย่างที่แบบ ไม่แบบอาจจะไม่ได้คาดฝันถึงขนาดนี้ก็ได้นะคะ เป็นชีวิตที่แบบ เกินความคาดหมายของคุณเลยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะฝันไว้เล่นๆเราคงได้แค่ฝัน เราคงเป็นแบบ หมาเห็นเครื่องบินอะไรแบบนี้นะคะ แต่ในที่สุดนะคะ คุณก็ได้ขึ้นเครื่องบินลำนี้จริงๆนะคะ สายฝอที่แท้ทรูเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วมีความฝันนะคะ ที่จะได้ไปเรียนติดต่อกับต่างประเทศนะคะ ตรงนี้คุณจะมีคนช่วยหรือคุณจะมีคนรักที่ได้พาคุณไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็แบบ เปลี่ยนชีวิตของคุณใหม่หมดเลยนะคะ <laughs> แล้วคุณก็แบบเหมือนไปตั้งหลักตั้งตัวนะคะ ที่จะใช้ชีวิตต่างแดนได้นะคะ ในที่สุดอัศวินไม้เท้าคนนี้นะคะ ก็ได้รับ <laughs> สารรักจาก ต่างถิ่นแดนไกลจากฟากฟ้านะคะ แล้วทำให้คุณได้เจอกับคู่ของคุณที่เป็นคนที่เก่งกาจมีความสามารถนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้ หรือเป็นคนที่ผิดหวังกับความรักมานะคะ <laughs> นะ แต่คนสองคนก็มีความรักซึ่งกันและกันเห็นไหมคะ lover กับ lover นะคะ แล้วพยายามแก้ปัญหาด้วยกัน จนในที่สุดได้ไปอยู่ ต่างประเทศด้วยกันนะคะ ได้ไปมีครอบครัว ที่ มีความเพียบพร้อมมีความสมบูรณ์นะคะ อยู่ด้วยกันแล้วก็ยิ่งทำให้แบบครอบครัวมีความมั่นคงสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ อยู่อย่างแฮปปี้เลยนะคะ ที่ต่างประเทศนะ โชคชะตากำหนดเรื่องราวของคุณแล้วนะคะสำหรับคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณมีโอกาสมากๆที่จะได้เปลี่ยนชีวิตตนเอง แล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลที่คุณได้ฝันเอาไว้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ส่งต่อไปให้กับคนที่จะได้ดูคลิปนี้แล้วมีความสุขด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เจอ ขอให้ได้เจอเร็วๆนะคะ <laughs> สายฝอนะคะ ขอให้ฝันเป็นจริงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ